โอ้
อุ้ยเสียงดังกึกก้องพี่น้อง
นี
อู้
่
นี่กูเตา
นี่
นี่ว้าสะเดือดเห็นได้พี่น้อง สุรินทร์มุ่งหน้ามาสีเกตแล้วครับผม
นี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนจ้ะ วันนี้วันพลเสเดินสายมานาพะลุยกับผ้ามา เลาะหาเบิงกบเบิงป้าคือเก่าเด้อจ้ะวันนี้อยู่พิกัดเฮาก็อยู่ ที่ที่บ้านเนาะจ้ะเนาะตำบลหนองแวงอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์เด้อจ้ะ
ครับผมระแวกระแวกบ้านเบาฝนเด้อครับผมบ่ได้ไปใกล้เด้อพี่น้อง
จ้ะอยู่ เขตเลาะบ้าน
ตำบลหนองแวงอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับผม พิกัดของเบาฝนสาวเดือนนะครับผม ไปวันนี้เดี๋ยวรุ่นเบาฝนสาวเดือนครับผมพอแล้วครับผมไงแหลกแหกหมานพี่น้อง
หมานหมานแล้วจ้ะ
หนาวแล้วเด้อครับผมดูแลสุขภาพกันเด้อครับผมห่มเสื้อผ้าอุ่นๆพี่น้อง
เกียได้
พักผ่อนให้เพียงพอครับผม
มาหลุนกับบ่ผลโซเดือนเด้อจ้ะหลังจากบ่ได้ลงคลิปหลายมือเด้อค่ะติด <laughs> งานกีฬาหน่อยเนาะ
ครับผมเชียร์กีฬาพี่น้อง
จ้ะ
มาวันนี้พร้อมลุยแล้วครับผม
มาตบเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวออก
แกะเลยบ่
ว้าวอย่างสวยอยู่พี่จ้ะไอ้มาพี่
โอ้ บางหมพอดี
มามาผม
เอาเตรียมทางมาด้วยครับผมอู้หูจุงปุงเลย
มีแบบเพียบ
เอา หูจุงปุงเลยเท่าเดือน ใกล้สระอยู่สระอยู่ประมาณ สิบเมตร
โอ้ย โอ
อู้้
มันหูกับปูบ่
กบแล้วพูนกบ
อุ้ยกบกบกบ อืม
โอ้ตัวงามตัวละ
เสามากกับหมานเลยเด้อจ้ะนี่
โอ้
อืมนี่
คุณ
เงี้ยวเหรอเด้อเอาเลยเด้อตุ้งติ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 ้งเด้อ
เอาจับเลยเถอะเดือน เออไหวต้นบ่ได้ได้ใดคุบ่
นี จ้าแบบสวย
โอ้ตัวแรกแหกหมานครับผม
เดี๋ยวถุงมาเพื่อเดี๋ยวพ่อป้า
ขยันหาขยันเคลียร์กับพ่อได้เห็นอยู่ครับผมกบ
พอได้ปนได้เจียวเนาะ
แม่นครับผมเสร็จพักสะเด้าเนาะช่วงนี้ครับผม
เด็กมัน
อากาศหนาวมาเยือนเยือนแบบหนาวแบบสุดขัวเลยเหมือน
หนาวด้นเนาะ
แม่น
รอบนี้ปีนี้
ใกล้สิฮอดปีใหม่ละ
หนาวด้นเติบจะหอดปีใหม่ดอกย่างก่อน
ดูแลสุขภาพกันสุผู้สุคนครับผม พักผ่อนในเพียงพอเนาะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ดีต่อเอา เดี๋ยวหาแต้มที่สองพี่น้อง มาสะเดือนพอแล้ว แต้มที่สอง
ขอคนละโต
อ้าวบ่ฝนกับพอคือกันแล้วเนาะ
โอ้สวยงาม
นี่
นี่ติดช้าเลยได้นี่
ไงงามครับผม อยู่ติดฟังเลย โอ้ยไงงามคักเนาะ
ปูดปูดจริงๆนั่นกบปะนะ
เป็นปูดเลย กบแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อะไรไหนนะ
แมนเลย
ต้องคอดอกเดี๋ยวจะโดด
เลื่อนเลื่อนเลื่อนเห็นบ่ขึ้นมาเลยเห็นบ่
อุ้ย เห็นแล้ว
โอ้
ตัวใหญ่เติบตัวใหญ่เติบ
โหใหญ่เลยพี่น้อง
ปลาเว้ย
จุงปุงเลย
ไอ้ขู่เป็นท่านเด้อ
โอ้ โอ้โหอุ้ยไงครับนี่
งูเขาเลิกไอ้
โอ้คุณ
เลิกไหววะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เร็ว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 เอาเลยเด้อ
คุบเลย
<laughs> หยานติดสะจ้ะ
ติดสาแห้ง
อึบอึบอึบ
คุบผาดขึ้นหอดสาเลยครับผมนี่ว้าวตัวใหญ่กว่าเสาเดือนเด้
นี่ โอ้ สวยงาม <laughs> ตัวที่สองตามมาติดติดจ้า
ตามมาติดติดงานเดียวครับผม
ให้เหรอพี่โปเขา ไป เออนี่
งาน
ไปลุยต่อค่ะ
จอดแล้ว อยู่กันต่อ อู้ไงอย่างละเสาเดือน
ให้อันเคลียร์จะแตกเมดละจ้ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่บ่เด้อจ้ะหลุ่น
อยู่บ่ล่ะ
หลุ่นนำกัน จะเดินเคลียร์แตกปุ๊กลงนี่
อู้อยู่ตัวนั้น อยู่บ่
ให้ซองก่อนโอ้ ยังมาแบบน่ะ
แม่นบ่
โกบ่น อุ้มอีหยังเลย
ไอ้กบแล้ว
บ่ บ่อยู่
ฮะ
อยู่ขยานไว้แม่ยังบ่รู้
ไอ้เบิ่ง
เบิ่งออกเองบ่อยู่
ไอ้กบ
บ่อยู่ซ้ำ
เขาก็ออกซ้ำ
แนว โอ้ย
ไปจอด
ง่ายงามจุดว่าเนี่ย
อยู่แถวนี้นะฉัน
เปิดปึ้งเลย ไม่ออกได้
อ่าพี่น้องข้ามอำเภอแล้วครับผม
<laughs>
จากศรีนรงค์มาสังขะแล้ว เดินทางไกล
ว่าที่อยู่แต่เขตเจ้าของบ่แม่นเด้อค่ะ
แม่นล่ะใหญ่ทานแล้วครับผม
หงายแล้ว
โอ้ไงจุงปูงเลย
จุกถือเลย
โอ้นี่เถอะพี่นี่
ไหนบ่
แม่นอันที่ปูปูอู้ยง่ายงามคักเลย
โอ้ย
อันนี้กูรู้เลย้
เอ
เอาจับเลยสุดเดือน
เอารูปแน่
ฮะ
รูปแน่เจ้าภาพเอา ขออนุญาตได้จ้ะ
ขออนุญาตด้วยครับผมขอจากภาพนี่
เอาไปไกล อืม
เฮ้ยเนี่ยบุเห็นหนอดกบ
อืม
กบเลยสาวเดือน
โอ้ยเอาออกบ่ได้ นี่
นี่วะสาวเดือนเห็นได้อพี่น้องนี่
ตัวที่สามของเรา
สามแต้มแล้ว
อู้ตุน
สามแต้มสองอำเภอครับผม
<laughs>
<laughs>
นี่จุดนั้นกันยาวๆเด้อจ้ะ
ครับผม สองอำเภอตอนนี้มาอยู่อำเภอสังขะแล้วเนาะสาวเดือนเนาะ
จ้ะ
เขตเขตอีหยังเกาะพระแก้วเนาะ
เขียนพระแก้วค่ะ
เขตตำบลพระแก้วครับผม หาไปเรื่อยๆพี่น้องอากาศบ่ฮ้อนครับผมอีหยังนั่นห้อยหยังสะเดือน ห้อยกบบ่
อือนี่นะ
แม่นบ่
เอาปนางที่ไหน
โอ้ห้อยเก่า
ห้อยเก่า
เปิดหาไปเรื่อยๆ
นี่ ดังคือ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 ได้แต่บุ
โอ้เปิดพอเตาอีกแล้วสะเดือน นี่
โอ้ตัวกำลังมา
ไงเลย
โอ้ เฮ้ยเป็นห้อง โอ
โอ้โห
้ เรื่องเออเหอเลย มาอยู่ข้างสาหน่อยเนาะ
อยู่ข้างสระ โอ้ตัวใหญ่ครับ
เขาเรียกเขาเบอร์นี่
ให้โชคปีใหม่เนาะ
<laughs> นี่ หายตัวใด เบิ่งเบิ่งเอาเด้อพี่น้องบอกน้ำเนี่ย แต่ตัวใด อืมทอง นี่ ปื้ยเล็บพุ่น
ปล่อยลงสาพอดีเลยสิ
อืมโว้ยว่าแต่กบใหญ่เลยเบิ่งอยู่เป็นถ้ำ
<laughs> กันพอที่หลังก็ว่าแต่ห้อยกบใหญ่ที
วันนี้รับเพิ่นหนาวบ่ขึ้นมาเถิง
ไว้นี่เนาะพายุรอสาเดี๋ยวผลลงเองเนาะ
อืม มันเพิ่นลงเองเพิ่นเนาะ อืม
แต่กบใหญ่เด้นี่เห็นเปิดเห็นนี่
ว่าแต่เขาคันเขามาไถหน้านี่เหยียบแตกเลยเลยนี่
แม่นอยู่
ปล่อยลงน้ำก่อนค่ะ
ไว้ข้างซ้ายได้พุ่นลงเองก็ได้ดอก
ไปหน้ำยามหนาวหนาว
หากบต่อเฮาพื้นที่พันไร่ครับผม พื้นที่ใหญ่แห้ง พออีกแล้วครับผมกบ
พอเต่าอีกตัวหนึ่งแหละ
ปวดเต่าหน่อย
เอาไปปล่อยในหนาวอยู่ใกล้หนาว
นี่กบครับผม
แตกมือเนเลย
แม่งามแห้งเนาะ
อู้
อุ้ยเสียงดังกล้องพี่น้อง
อันดา
ตัวนี้กันใหญ่พอ โอ้
อืม
ไปทางพุ่น
อู้เป็นตัวใหญ่อยู่
โอ้เป็นตัวใหญ่เนาะใหญ่ใหญ่แห้งเนาะโอ้
อืม อืมจ้ะ
ปอดฝาไง
นี่ อู้ลงเลิก้
โอ ยลงลึก
อู้สวยงามไอ้
ใหญ่พอ
มาพี่ ติดนี่ดอก
มีอย่างดอกใกล้สาแห้ง
โอเค ไก่ยังบ่มีหมองปล่อยเตาอยู่นี่ถือมาทะเลทะเล
ไปเพิ่นเต้นก่อนค่อยคุบกันไหนครับผมใกล้สาแห้ง
เพื่อเอา
บ่าวะโอ
อืม เหลือง้เออเฮ้อเลย
ตัวใหญ่เลย ปอด
เมื่อไหร่เอาขออนุญาต
อุ้ยงามแห้งไหม
เข้าใกล้
อุ้ยสุดยอดเลยสุดยอดคุบ
มับเลย อู้ นี
โอ้
่
ใหญ่กว่าเตาอีกด้วยนี่
นี่ก็เต้านี่
นั่น
หมาน
ใหญ่กว่าเตาอีกพี่น้อง
<laughs> เอาเหล็กเอาเบอร์อีกเลยนี่ ไปหาอีก ไปต่อ
มันมาแล้ววาน
ให้ละทุงให้ละคู่
โอ้โหอยู่พุ่น โอ้ เต่า
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเต่าเดี๋ยวไปปล่อยเนาะ โอ้ยเหี่ยวเหี่ยว โอ้เสาเดือนที่ตัวใหญ่จ่อย
ตัวใหญ่ตัวตัวงาม
มาผลเห็นอยู่เห็นตัวห้อยออกเมื่อกี้
ใหญ่กว่าหมูเลยนี่
อืมแม่นอยู่ เอาปล่อยแล้วครับผมเราเดือนเคลียร์ถือ
นี่
ขาผกเลย
ปึ๊กเลยอย่างสี่เลยจ้ะ
นี่มัน
เอาดีเลย
ปลาปลาไง
อยู่บ่ละวะโอ้จิตเนียนแห้งแท้
ดินแข็งดีมัน
อุ้ยแม่นบ่ บังเงาบังเงา
เงี้ยแหละ บางเงาเนี่ยมันก็เห็นเด้
อือ
เปิดเลย อู้จุงปุงเลย
นี่
อู้ อู้ลงลึกดิน อู้นกบ
เย้โว้ยคือเลิกแต่
งัดเนาะ
ใส่ตัวซอย อือหือ
ไงเลย ดินเหนียวเนาะ
ดินเหนียวเนาะ
อู้เห็นกบไหลเดือนอู้ตัวยังงามเลย
นาน
จับมาเลย
นี่โอ้ยจะเดินหมานสีเดี๋ยวนี้นี่
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
นี่
ปอดคูรูเลย
เออ เหี่ยวฉีกเลย
โอ้เดือนมันตัวใหญ่เลย
อืมอยากบอกเลยอยากบอกอยู่ว่าหมานแห้ง
ขาไงเพื่อนครับผม
เอาบอกให้พี่เอา
หนาตึบเลย
<laughs> นี่
เท่าใดแล้วนะสี่ห้า
หาแล้วจ้ะ
ห้าแล้วครับผม ไปลุยต่อ
เดี๋ยวอีโมก็ ที่หาตู้
โอ้ยถงหมกใหญ่เลยผมนี่ หาพอว่าเฮา
ท้องไงล่ะ
พอสองไงแล้วงานนี้เนาะ
เยื่อเหนียว
อ่ะพอแล้วพี่น้องอำเภอที่สามครับผม
อำเภอ
อยู่อำเภอขุขันธ์แล้วเจ้าเดือน
แมนอำเภอที่สี่บุเชษเท่ากับมาแล้วได้
แมนบูเฉดกระพานแล้วพี่น้อง
บุเชษได้ตัวหนึ่ง
อืม
อันนี้คูขัน
นี่อยู่ ขุขันธ์แล้วครับผม
นี่ตูดมั่งสิเด้อจ้ะนี่
เดินทางไกลหลายกิโลแห่ง
หอยผลมาหอยผลมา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 พี่
ลอยเป็นไปเนาะพี่ไม่ตัวเพิ่นมาอยู่พี่
แนมแนมบ่ออกเด้อจ้ะนี่นี่ จะเดินเจาะต้องพลุกเลย
พี่ไงเพิ่นมาอยู่พี่
นั่นอ้าวสิบ่อยู่อีกแล้วที่นี่ว้าวยังสวยอยู่ปุ่นไอ
โอ้หอยเป็นตูดมาอย่างไกลเนาะ
ตูดหาหมูลง
ค่าทางทางไป โอ้ยตูดมาจากพุ่นโอ้ตูดงามเพิ่น
มีหมูมีปวกบ่
หากบขามทินจนว่าอำเภอที่สี่แล้ว
อืม
อำเภอขุขันธ์แล้วครับผม จังหวัดศรีสะเกษ <laughs> ทุเรียนมุงนามาศรีเกษแล้วครับผม
นี่
โอ้ มาเจย
เอานี่จ้ะได้ออมได้
แต่ก็มีห้อยพี่น้องห้องเพิ่นหากันเนาะ
แต่
หาก่อนแล้วครับผม
สิเหลือหลายบ่
เห็นห้อยเพิ่นได้หลายหลายง่ายอยู่
ได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะ
อ่ะบอกผมก็เดือนมันตัวหนึ่งแล้ว อยู่ในกันยาวๆครับผมมื้อนี้
มาแบบเมื่อยอย่างขนาดเลย <laughs> มื้อนี้แบบ เลาะเป็นเลาะเลยจ้ะ
เขาก็บ่ได้กินเนาะซื้อขนมเอา
นี่ที่ขนม
อิหยังล่ะเขียด
เขียนหมู
เห็นโม่
เอาเอาไปคั่วใส่กับกบแมลง
ออมใส่กันได้เนาะ
จ้ะ
จ้ะ คงสิกลับบ้านละพี่น้อง เลาะสี่อำเภอครับผมมื้อนี้ อำเภอศรีนรงค์อำเภอสังขะ อำเภอบัวเชด
อำเภอคูขัน
แล้วก็อำเภอขุขันธ์ด้วยครับผม
<laughs> ได้กบ ตายเติบอยู่จ้ะให้จักตู
ห้าหรือหก
อ่าหกโตนี่แหละจ้ะแล้วก็เขียดหมูเนาะ คันว่าผัดกะหมอหนึ่งหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
นี่จ้ะ
ก็พอได้นี่อยู่เนาะ
จ้ะ
พอได้กับเขาอยู่ครับผม
นี่
หล่อยังใกล้พี่น้องวันนี้โอ้ยเมื่อย
หายากแล้ว
ธรรมชาติเนาะพี่น้องหาอยู่หากินก็ต้องมีมือหมานมือบ่หมานครับผม
แม่นจ้ะ
ไปถึงหมองก็ได้ไปบ่ถึงหมองก็บ่ได้เนาะ
ไปกลับบ้าน
เมื่อยละเสาเดือนว่ามื้อนี้
ลูกสาวก็บ่สบายนำเนาะ
แม่นลูกสาวก็เป็นหวัดเนาะ
ไป สาวหน่อยเป็นดูโผดเป็นหวัดค่ะช่วงนี้เนาะ
ขาดโรงเรียนตั้งหลายวัน
ไป
ไปแล้วกลับบ้านแล้วครับผม ขอบคุณพี่น้องด้วยครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า หานอยู่ค่ะ
ออมอยู่เนาะ
ไปเมื่อละ